แม่ เนี่ย ปึ๊บ นี่ล็อกปุ่มหน้าจอ ล็อกการสันผ่านหน้าจอ ข้ามหน้าจอแล้วก็บันทึก แล้วก็สามารถควบคุมได้ แล้วก็บอกแบตได้ตอนนี้แบตเล่นได้สองชั่วโมงสามสิบแปดนาที
โอเค
สวัสดีครับ ไม่คุยเลยอ่ะ
โอเคทำอะไร นี่นะครับบ้านผม
กูแพ้แน่เลย
ปันปัน Channel นะครับ มาพบกับสัตว์เดย์ของผมครับ อันนี้ชื่อ
ปักกี้
ปลาควาย เป็นหมาตัวเมีย ซึ่งเป็นเหมือนหมาตัวผู้ของเรา
ซึ่งมันหมาตัวผู้นะครับ
เป็นหมาเพศทางเลือก
ส่วนตัวนี้ก็นอนอย่างเดียว
ดูข่าวดูข่าวดูข่าว ดูข่าวสบายดีชม
ดังดังอ๋ออ๋อแต่ไปที่ไปเจ็ดเลย
ดู ลม
ร้อยคลิป ร้อยคลิปไม่มีคุณภาพ
อ๋อมัน
วันเดียวมีไม่พอ
บ้านมันรวยอยู่แล้วไอเนี่ย
วัน
ก็มีเบนซ์ขี่ไง
เดียวมีไม่พอ
แต่นี่นายทหารไม่พอใจก็ สั่งงานเอาเรื่องแบบ
อุ้ย
บานเอาหมอน
แกล้งเขาว่าอันนี้แบบธรรมดาทหารแบบติดอะไรเงี้ยนะ
ตัวอะไรเนี่ย
จะต้องมีโทร่ศัพท์ใช้แบบโทรไปนู่นไปนี่ได้ทำธุรกรรมการเงินได้
นี กัดทำไมคะ
อันเนี้ยจะต้องไปเซ็นอะไรไม่รู้ที่ธนาคาร
หมาที่ดื้อนะครับ ตอนนี้ผมก็เจอแมว
นี่ก็ไปไม่ได้อะ ก็ต้องเซ็นวันนี้วันเดียวอะแต่พ่อนี่ก็แบบตัดสินใจมาเป็นอย่างนี้เลย
สุด หนาว แมวขาว เดี๋ยวนี้นำสัตว์ ผมกันนะครับ อันนี้ปักกี้นะครับ ตัวสีน้ำตาลนะครับ อันนั้นมัมมี่
มันไม่ใช่คุกไม่ใช่ติดคุกก็ที่กักบริเวณน่ะให้อยู่กับในห้องไม่ให้ไปไหนอะ
นะครับ เป็นแมวสีขาว มีอีกตัวหนึ่งแต่ไม่รู้ว่ามันไปไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูมันกันเลย ว่ามันในห้องมัน ก็คงไม่มีครับ มีแต่ป๊อกกี้ กับมัมมี่ นั่นนะครับคือกรงป๊อกกี้ของผมนะ
โอ้ยตัวเลล่า
เดี๋ยวผมจะซูม นี่นะครับ
ไม่ไม่รีบไปไหน
นี่นะครับกรงป๊อกกี้
โอ้โหจริงก็ไม่ดูเขาอยู่เลสเหรอ
บานละหมอน
อ๋อ เดี๋ยวแมวผมชอบนอน หมาผมมานอนเองเย็นๆนะครับ ก็ หมาที่น่ารัก กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง